งานบุคคลนะคะ ตอนนี้จะมาพูดถึงนะคะโปรแกรมนะคะแก้ไขเวลางานเวลาพักนะคะ HR300 นะคะจะใช้ในกรณีที่บุคคลนะคะใช้แก้ไขเวลางานของพนักงานนะคะดับเบิลคลิกเข้าไปที่โปรแกรมนะคะ ในโปรแกรมนะคะก็จะมีเวลาทำงานปกตินะคะทำงานล่วงเวลาสรุปการมาทำงานนะคะในที่นี้ก็จะมีนะคะสรุปการมาทำงานรายบุคคลกับสรุปการมาทำงานรายวันนะคะ ต่อไปเป็นสรุปการทำงานล่วงเวลานะคะก็จะดูได้จากนะคะรายงานบุคคลหรือว่าเป็นรายงานรายวันก็ได้นะคะแล้วก็ประวัติการแก้ไขนะคะก็จะมีไว้ดูนะคะว่าเราทำการแก้ไขโดยแก้ไขเวลาทำงานปกติหรือแก้ไข ทำงานล่วงเวลานะคะ ลองมาดูเวลาทำงานปกติก่อนนะคะตัวนี้นะคะใช้แก้ไขนะคะเวลาทำงานปกตินะคะในกรณีที่ เราจะแก้ไขหลายๆคนนะคะในบริษัทของเรานะคะเช่นเรากดคำว่าเพิ่มนะคะ เพิ่มในที่นี้นะคะ ตรงฝั่งพนักงานนะคะให้เลือกชื่อเล่นนะคะให้กดแว่นขยายตรงนี้นะคะ ก็จะมีให้เลือกนะคะเฉพาะบริษัทหรือว่าจะเลือกทุกบริษัทก็ได้นะคะแล้วก็สามารถค้นหาพนักงานปัจจุบันนะคะหรือว่าจะค้นหาจากชื่อเล่นของพนักงานคนนั้นๆนะคะอย่างเช่นอันนี้สมมุตินะคะ เลือกพนักงานท่านนี้มา1คนนะคะ แล้วก็นะคะ สามารถเลือกอีกคนนึงเข้ามานะคะสามารถเลือกอีกคนนึงขึ้นมานะคะก็จะกลายเป็น2คนแล้วแต่ว่าแล้วแต่นะคะว่าเราจะแก้ไขหลายๆท่านเป็น10ได้เลยนะคะตรงนี้สามารถเพิ่มได้เรื่อยๆนะคะสมมติว่า รายละเอียดการมาทำงานเราจะแก้ไขนะคะการมาทำงานของพนักงาน2ท่านนี้นะคะก็คือสมมุติว่าวันที่21มิถุนายน64นะคะ ตรงนี้นะคะจะมีสถานะไม่มาทำงานมาทำงานลาครึ่งวันเช้าลาครึ่งวันบ่ายนะคะสมมุติว่าทั้ง2ท่านนะพนักงานทั้ง2ท่านไม่มาทำงานนะคะให้กดติ๊กว่าไม่มาทำงานนะคะแล้วก็ให้เลือกนะคะว่าประเภทการลางานเขาลากิจลาป่วยมีใบรับรองแพทย์ลาไม่แจ้งล่วงหน้าหรือว่าขาดงานนะคะแล้วก็ สมมุติว่าลากิจนะคะเขาไปธุระเราก็สามารถพิมพ์ได้นะคะว่าไปธุระอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือการ บันทึกการลานะคะของพนักงานหลายๆท่านนะคะ อันนี้สามารถบันทึกได้เลยนะคะตรงนี้นะคะบันทึกตรงนี้นะคะ แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเขามาทำงานเราก็ติ๊กมาทำงานนะคะเวลาทำการปกติก็คือ8โมงเช้านะคะถึง เวลาเลิกงานของบริษัทนะคะ 17.00 น.อันนี้สมมุติว่าจะลงเวลาให้เขานะคะก็ติ๊กว่ามาทำงานนะคะลงเวลา8โมงแล้วก็ถึง5โมงเย็นเลยนะคะตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่นะคะแล้วก็กดบันทึกตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกแท็บหนึ่งนะคะการทำงานล่วงเวลานะคะสามารถนะคะเพิ่มตรงนี้นะคะ ลงเวลาให้สมมุติว่าอาจจะลงเวลาให้พนักงานท่านนี้นะคะ1ท่านเลือกมา แล้วก็สามารถดูว่าเราให้ค่าล่วงเวลาของเขาวันไหน ถ้าสมมุติว่าอย่างบางบริษัทอย่างเงี้ยค่ะ วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะให้พิเศษ2แรงนะคะ สมมุติว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์คือวันที่ 20ก็ใส่วันที่ 20 ถึงวันที่ 20 นะคะ วันเริ่มต้นก็คือ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ การคำนวณ OT นะคะ ก็จะคำนวณให้ตามที่เราให้รายวันเขานะคะ ตามเงินเดือนของเขานะคะ แล้วถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดคำว่าบันทึกตรงนี้นะคะพนักงานท่านนี้ก็จะมี OT 1 วันนะคะ ก็คือการทำงานล่วงเวลา 1 วันนะคะ เสร็จปุ๊บสรุปการมาทำงานตรงนี้สามารถดูสรุปนะคะ เป็นรายบุคคลก็ได้ เป็นรายวันก็ได้นะคะ สมมุติว่าเราดูสรุปเป็นรายบุคคลนะคะ อันนี้สมมุตินะคะรายบุคคลว่าจะดูพนักงานท่านไหนก็ให้ค้นหาพนักงานท่านนั้นนะคะ ขึ้นมานะคะ อย่างเช่นดูพนักงาน1ท่านนะคะ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อยากดูรายงานตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 มิถุนายนเลยก็ดูได้เลยนะคะ ว่าพนักงานท่านนี้นะคะ มาทำงาน เวลากี่โมงบ้างนะคะ แล้วก็เลิกงาน นะคะ สามารถดูเวลาเลิกงานของเขาได้นะคะ ว่าเลิกงานกี่โมงบ้างนะคะ สามารถเลื่อนนะ สมมติว่าพนักงานมีกี่ท่านก็สามารถใช้เลื่อนแท็บตรงนี้ได้นะคะ สามารถเลื่อนได้นะคะ แล้วก็กดแสดงรายงานตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นสรุปการทำงานล่วงเวลาก็เหมือนกันนะคะ สามารถดูจาก เป็นรายบุคคลหรือรายวันได้นะคะ แล้วก็ดูประวัติแก้ไขได้เลยนะคะ อันนี้คือการแก้ไข เวลามาทำงานเวลาพักแล้วก็เวลา ทำงานล่วงเวลานะคะ